สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านสวัสดีค่ะ คลิปนี้มารีวิวเหรียญ ที่ส่งมาจาก FC แล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ว่ามีอะไร กล่องน้อยๆนะคะ ก็ดู ว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรเนาะค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้ได้อะไรบับเบิ้ลเก็บมีจดหมาย มีเลขที่ธนาคาร โอ้แบงค์ ประเทศอะไรเนี่ย เกาหลีมั้งเนาะ ค่ะ อันนี้เดี๋ยวป้าต้องให้ทีมงานเขาดูว่าได้เท่าไหร่ เพราะป้าไม่รู้เรทป้าเขาเคยบอกหลายครั้งแล้วเขาก็พูดอยู่ว่าป้าสอนไม่จำไม่จำจริงๆ อะไรที่ ไม่จำป้าก็ไม่จำจริงๆนะบอกเขาบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่จำ จำไม่ได้จำแล้วก็ลืม อันนี้จะเป็นเหรียญสตางค์รูนะคะ10 สตางค์เหรียญนี้ชำรุดที่จะต้องมารีวิวมาบอกก็ด้วยตรงนี้ด้วย ถ้าเหรียญแบบนี้ชำรุดไม่ต้องส่งมานะคะ เก็บไว้ดูค่ะ เพราะส่งมาไปแล้วไม่คิดตังค์ให้แน่นอน นะคะ ส่งมาไม่คิดตังค์ให้ค่ะชำรุดนะคะ ขายต่อไม่ได้ป้าบอกตลอดเลยใช่ไหมว่าเหรียญไหนที่ขายต่อไม่ได้นะคะ ไม่รับซื้อเนี่ยค่ะเหรียญนี้10 สตางค์แบบนี้ขายต่อไม่ได้แน่ๆนะคะ ไม่รับซื้อ แต่ถ้าเป็นเงินผุนะ เราขายเป็นเนื้อเงินได้ แต่นี้เขาเป็นนิกเกิลนะคะ ไม่ได้ค่ะเหรียญนี้ไม่คิดตังค์ให้นะคะ บอกเลยจะให้10 สตางค์ก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนให้10 สตางค์เนาะ เหรียญ10 สตางค์ จะให้เท่าหน้าเหรียญถ้าเป็นเหรียญชำรุดเป็นเหรียญบาทเหรียญ5 บาท10 บาทไปแล้วก็จะให้เท่าหน้าเหรียญเพราะไปแลกคืนกรม แลกคืนกรม อันนี้เหรียญสลึงรอ10ไปแลกคืนกรมได้เท่าหน้าเหรียญ ค่ะ เหรียญชำรุด มาถ้าเป็นเหรียญที่มูลค่า1 บาทอะไรเงี้ยก็จะให้ตามราคา แต่อันนี้เขาเป็น10 สตางค์เพราะนั้นก็ไม่รู้จะเอาตังค์10 ตังค์ที่ไหนมาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่10เหรียญ1 สลึงนะคะ1 สลึงใช่ไหมใช่1 สลึง25 สตางค์ค่ะ25 สตางค์รัชกาลที่10เหรียญนี้เขามีความผิดปกตินะคะ ปกติหัวขึ้นก้อยลงใช่ไหมคะเหรียญหมุนเวียน แต่อันนี้เขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้นะคะป้าจับแบบนี้หัวขึ้นนะคะ กลับมาปุ๊บค่อยๆ ปุ๊บเนี่ยค่ะ เขาเอียงค่ะ แต่เขาเอียงไม่เยอะนะ เหรียญนี้ป้านาให้100 บาท ค่ะเหรียญถือว่าเป็นเหรียญผิดปกตินะคะ เอียงแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่อ่ะนี่จับแน่ๆเลยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะหลุด โอเค อย่างนี้นะคะ ดูด้านนี้จะประมาณนี้แล้วพอกลับมาอีกด้านหนึ่ง เนี่ยค่ะ เขาเอียงอะค่ะเขาไม่ได้ตรงนะคะ ถ้าตรงก็จะได้หลายร้อยอยู่ อันนี้เขาเอียง เหรียญ25 สตางค์นะคะรัชกาลที่10เป็นเหรียญเอียงค่ะ เหรียญนี้ให้100 บาทค่ะ ไปดูเหรียญอื่นๆต่อเนาะเพิ่งจะได้2เหรียญ เหรียญ25 สตางค์เอียงกับเหรียญสตางค์รูมาดูเหรียญอื่นๆ เหรียญอื่นๆก็จะเป็นเหรียญนี้เหรียญ3รอบ เหรียญ20 บาทที่ระลึก20 บาทปกตินะคะ ถ้าเป็นเหรียญปกติเหรียญ20 บาทจะไม่รับซื้อไม่รับเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะคะ20 บาท อันนี้เป็น20 บาทที่ระลึก3รอบในหลวงรัชกาลที่9เหรียญนี้เขาผลิตจากเนื้อเงินนะคะเหรียญนี้ซื้อที่เขาเป็นเงินค่ะ ซื้อเพราะเขาเป็นเนื้อเงินนะคะ ซื้อในราคาเหรียญละ500 บาท เนื่องด้วยเหรียญนี้เปอร์เซ็นต์เงินเขาจะไม่สูง เขาเป็นเหรียญที่เปอร์เซ็นต์เงินต่ำ ค่ะ ซื้อได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเหรียญเนี่ยน้ำหนัก20 กรัม ถ้าเป็นเหรียญเปอร์เซ็นต์เงินสูง ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทประมาณนะคะ แต่อันนี้คือเปอร์เซ็นต์เงินเขาต่ำนะคะให้500 บาท เหรียญ6รอบเหรียญ3รอบรัชกาลที่9รับซื้อนะคะเหรียญละ500 บาท เหรียญ20 บาทที่ระลึก20 บาทที่ระลึก3รอบรัชกาลที่9รับซื้อเหรียญละ500 บาท4เหรียญละ3เหรียญละเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น500อันนี้2เหรียญสามเนี่ย600 บาทแล้วนะคะโอเคก็คุ้มอยู่ ที่คนที่จะส่งเหรียญมาขายไปหน้านะไปหน้าบอกตลอดเลยนะว่าดูก่อนดูของก่อนว่าคุ้มค่าส่งไหมถ้าไม่คุ้มค่าส่ง ไม่ต้องส่งมาเนาะเดี๋ยวจะเปลืองค่าส่งแต่ถ้าคุ้มแบบนี้ได้อยู่600 บาทแล้วก็มีเหรียญตราแผ่นดิน แล้วก็เหรียญบาทวัดบาทหง ตราแผ่นดินเขาช้ำจังเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเนี่ยมีปัญหาตรงนี้แหละค่ะที่เวลาคนส่งของมา คนส่งของมาให้ป้านะเหรียญนะส่วนมากจะเป็นเหรียญที่ช้ำๆเนี่ยจริงๆเหรียญพวกนี้คัดป้านะคัดออกไปคืนกรมหมดนะคะขายไม่ได้เนี่ย1 2แต่อันนี้ส่งมาแล้วเห็นใจกันให้แล้วกันเพราะมันก็ไม่เยอะเนี่ย เสียหมดค่ะ โอ้ตีเสียหมดเลย นะคะเป็นเหรียญที่เหรียญเสียทั้งหมดเลย ใช้ได้อยู่2เหรียญเนี่ย <coughs> โอ้โห เสียหมดค่ะ ที่พอใช้ได้อยู่4เหรียญเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้เนี่ยดูสิเหรียญละ3บาทป้านะให้ไปเนี่ย3บาทเนี่ย อันนี้คือเข้าเนื้อป้านะแล้วเนี่ย10 20 30 40 50อ่ะไม่เป็นไร ประมาณ60-70 บาท ไม่ถึง100ถือว่าให้ ไหนๆเขาก็ส่งมาแล้วเนาะ นะคะเหรียญที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยเสีย ถ้าแบบนี้ไม่ต้องส่งมานะคะ ส่งมาก็ป้านาคิดให้เท่าหน้าเหรียญ1บาท นะคะ เพราะเป็นเหรียญเสีย อันนี้ให้3บาท แต่ที่ส่งมาอันนี้ป้านาไม่ได้หักป้านาให้เต็มค่ะ ดูนะคะเหรียญเสียแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นชำรุดนะคะชำรุดคือคืนกรมได้อย่างเดียวค่ะ นักสะสมไม่ซื้อนะคะ มาดูอันอื่นต่อมีอะไรอีก อันนี้เหรียญ1บาทวัด1บาทหง1บาทวัด1บาทหงนี่ป้านาไม่รับซื้ออยู่แล้วนะ อันนี้เป็นที่รู้กันเนาะอันนี้บอกกันเลย บอกกันเลยว่าเหรียญนี้นะคะ <laughs> อันนี้ไม่ว่าอะไรเสียก็ไม่เป็นไรเนี่ยช้ำเละเทะยังไงก็ได้เพราะเอาป้านาไปคืนกรมค่ะป้านาไม่ได้เอาไปขาย เหมือนประมาณว่าฝากป้านาคืนกรมไม่เฉยนะคะ จะดำจะเละอะไรยังไงก็ได้เพราะว่าได้1บาทอยู่แล้วยังไงก็1บาทเท่ากับหน้าเหรียญเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้เท่ากับฝากแลกคืนกรม อันนี้ไม่ได้รับซื้อนะคะ เหรียญที่ป้านาไม่รับซื้อนะเดี๋ยวป้านาถ้าเดี๋ยวหยิบมาให้ดูเลยเหรียญที่ไม่รับซื้อ1บาทวัดไม่รับซื้อ1บาทเรือหงไม่รับซื้อนะคะ1บาทวัด1บาทเรือหงไม่รับซื้อเหรียญตามแผ่นดินชำรุดเหรียญชำรุดทุกเหรียญแล้วค่ะไม่รับซื้อนะคะชำรุดเหรียญที่ เหรียญ บินเหรียญสึกมากๆอะค่ะไม่รับซื้อแล้วก็เหรียญเนี่ยค่ะรวงข้าวอ่ะพอดีเจอพอดีอยู่ใกล้ๆมือเหรียญรวงข้าวนะคะอันนี้ก็ไม่รับซื้อนะคะเนี่ยค่ะ เหรียญ25และ50สตางค์รวงข้าวไม่รับซื้ออันนี้ที่ป้าจะต้องทำคลิปบอกเพราะว่า หลายคนน่ะตั้งความหวังไว้ว่า มีเหรียญนะคะจะมีแต่กลุ่มแบบนี้ที่เหรียญเยอะๆอะค่ะเหรียญที่มีเยอะๆก็ขายไม่ได้เนาะขายไม่ได้ก็ไม่รับซื้อไง เหรียญ1บาทกาญจนาไม่รับซื้อกาญจนานี้ไม่รับซื้อทุกชนิดราคานะคะไม่ใช่1บาทอย่างเดียว ทุกหน้าเหรียญค่ะกาญจนานะคะไม่รับซื้อไม่รับเลยค่ะ5บาท10บาทก็ไม่รับนะคะแล้วก็เหรียญอันนี้ค่ะ2บาท2บาทหมุนเวียนเนี่ยค่ะ2บาทสตังทอนนะคะแบบนี้ไม่รับซื้อค่ะเหรียญ2บาทสตังทอนไม่รับซื้อและเหรียญนี่เหรียญอะไรเนาะ40 10บาท40ไม่รับซื้อหลายคนถามมาเยอะเลยนะคะแล้วก็10บาท42 34ป้านาก็ไม่รับซื้อแล้วนะคะ เนี่ย10บาท34เยอะเลย10บาท34 อันนี้ป้านาจะเอาไปคืนกรม เนี่ยค่ะ เหรียญบิ่นเหรียญดำเนี่ยค่ะเหรียญเพราะส่วนมากที่ส่งมานะคะเขาจะส่งเหรียญบิ่นเหรียญชำรุดแบบนี้มาทั้งนั้นเลยนะคะที่ส่งมาเนี่ยค่ะ แบบนี้เหรียญชำรุดค่ะสึกบิ่นนะคะ บิ่นบิ่นสึก10 บาทปี34 2534ไม่รับซื้อแล้วนะคะ10 บาทปี2542ไม่รับซื้อแล้วนะคะ34ไม่รับซื้อแล้ว10 บาทปี2542ไม่รับซื้อแล้วเคยรับซื้ออยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่รับแล้วค่ะ เพราะว่าขายไม่ได้แล้วก็ และเหรียญที่ส่งมาเราไม่เห็นของใช่ไหมคะ เขาส่งของมาก่อนเราไม่ได้ดูของเขาก็ส่งบินบินดำๆมา ก็ไม่เป็นภาระเนี่ยค่ะ10 บาทปี2542นะคะ ไม่รับซื้อแล้วนะคะ10 บาทปี2542หยุดการรับซื้อค่ะ10 บาทปี2534หยุดรับซื้อแล้วค่ะ ไม่รับซื้อ ตอนนี้รับซื้อเหรียญ10 บาทนะคะ31เท่านั้นค่ะ41ก็ยังพอรับบ้าง แต่ต้องสวยๆนะคะ ไม่สวยก็ไม่รับค่ะ41พอรับได้บ้าง สวยๆ ถ้าไม่สวยไม่เอาเลยนะคะ31รับได้ตลอดค่ะ ไม่สวยก็รับได้31ปีเดียวเท่านั้นนะคะ10 บาทค่ะ และ5 บาทรับ42รับเหรียญ5 บาทรับพศ2540กับ2546เท่านั้นค่ะ ตามนี้นะคะ ท่านใดมีต้องการขายก็เพิ่มเพื่อนในไลน์มาได้เลย ค่ะ อันนี้นะคะคือไม่รับซื้อค่ะ